สวัสดีครับผมดีเจนะครับก็หยิบเรื่องราวต่างๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังนะวันนี้นะผมหยิบเรื่องราวหนึ่งมา ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะถึงคนอายุ 50 ครับอยากให้ฟังนะอย่าคาดหวังอะไรจากลูกเลยนะถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงเขามานะครับคนเราเมื่อเวลาผ่านไปครับอายุก็เริ่มมากขึ้นนะสิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นคือวุฒิภาวะนะสิ่งที่ต้องลดลงคืออารมณ์ฮะสิ่งที่ต้องคิดให้มากขึ้นคือส่วนรวมสิ่งที่ต้องคิดให้น้อยลงคือส่วนตัวนะครับสิ่งที่ต้องพูดให้มากขึ้นคือไม่เป็นไรครับสิ่งที่ต้องพูดให้น้อยลงคือจะเอายังไงนะครับสิ่งที่ต้องทำให้มากขึ้นคือการให้ครับสิ่งที่ต้องทำให้น้อยลงคือการรับนะครับอย่าคาดหวังอะไรมากจากลูกๆครับต่อให้คุณเนี่ยชุบเลี้ยงใครไว้ดูแลเนี่ยยามแก่เฒ่าเขาก็ต้องวุ่นวายกับการงานและก็ภาระผูกพันต่างๆเกินกว่าจะมีเวลามาช่วยเหลือดูแลอะไรคุณได้มากนักนะครับคนอายุ 50 อย่างคุณเลิก เอา สุขภาพนะไปแลกกับความร่ำรวยได้แล้วนะครับมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อสุขภาพไม่ได้นะครับไม่สามารถซื้อสุขภาพคืนมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยตราบใดที่คุณยังมีข้าวปลาอาหารกินอย่างเพียงพอมีเงินพอใช้สอยในทุกๆวันเพียงเท่านี้ก็เหลือหลายแล้วละครับอายุเท่านี้แล้วคุณควรอยู่อย่างเป็นสุขนะทุกบ้านต่างมีปัญหาของตนเองนะครับอย่ามัวไปคิดเปรียบเทียบแข่งแย่งแข่งขันดีกว่านะไม่ว่าชื่อเสียงฐานะในสังคมหรือว่าความก้าวหน้าของเด็กๆต่างๆนานานะครับสิ่งที่ควรจะแข่งขันจริงๆนั้นเนี่ยคือแข่งกันมีความสุขแข่งกันมีสุขภาพที่ดีครับและก็มีอายุที่ยืนนานนะครับส่วนอะไรที่เราเปลี่ยนมันไม่ได้ ก็อย่าไป ฝังอกฝังใจให้ป่วยแล้วก็ทำลายสุขภาพพาตัวเองเลยนะทำลายสุขภาพตัวเองเลยนะอายุป่านนี้แล้วเนี่ยก็ยังเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับหลัง อายุ 50 แล้วนะหลัง 50 แล้วอย่างนี้ครับคุณต้องค้นหาหนทางของคุณเองที่จะสร้างชีวิตที่เป็นอยู่ดีๆและก็สุขสดใสขึ้นมาให้ได้ครับตราบใดที่มันยังทำให้คุณอารมณ์นะตราบใดที่มันทำให้คุณอารมณ์ดีคิดถึงแต่สิ่งที่ทำให้ทำอะไรก็สุขสนุกกับมันอยู่ทุกวันนั่นแหละความหมายว่าคุณได้ผ่านวันเวลาอย่างเป็นสุขแล้วนะครับทุกวันนี้ครับผ่านไปคุณจะสูญเสียไป1วันแต่ถ้ามันผ่านไปอย่างเป็นสุขวันนั้นคือกำไรชัดๆเลยจิตที่ดีครับจะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้คุณได้ถ้าจิตใจเป็นสุขโรคก็จะหายเร็วขึ้นครับแต่ถ้าจิตใจทั้ง ดีทั้งเป็นสุขด้วยแล้วก็ความเจ็บปวดจะไม่มีทางมาเข้าใกล้คุณได้เลยล่ะครับด้วยอารมณ์ที่ดีแจ่มใสอยู่เป็นนิจออกกำลังกายให้เพียงพออยู่กลางแจ้งบ่อยๆครับไปรับแสงแดดบ้างกินอาหารให้ครบ5หมู่ได้วิตามินและก็แร่ธาตุอย่างเพียงพอเพียงเท่านี้ก็เชื่อได้แน่นอนว่าชีวิตเป็นสุขอีก30หรือ10ปีก็จะเป็นของคุณอย่างแน่นอนเลยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับคุณต้องรู้จักบ่มเพาะและก็เก็บเกี่ยวความสุขดีๆจากการได้อยู่ได้ไปเที่ยวได้คุยกับเพื่อนๆเพราะเขาเหล่านั้นก็จะช่วยให้คุณรู้สึกเยาว์วัยและก็มีความหมายอยู่เสมอนะครับขาดพวกเขาเมื่อไหร่คุณจะรู้สึกสูญเสียอย่างแน่นอนเลยนะครับวันนี้ครับถ้าเกิดว่าเราอายุเข้าใกล้เลข50หรือว่า50ไปแล้วครับอย่าหวังอะไรจากลูกหลานเยอะแยะเลยครับอย่าไปคาดหวังเยอะแยะเพียงแค่วันนี้คุณทำตัวให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับร่างกายคุณก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่เข้าใกล้คุณนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับคุณอายุ50ขอให้คนอายุ50ทุกคนมีความสุขครับ